สวัสดีครับพี่โชค channel นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ ตอนที่สอง ตัดหญ้า ใช้เอ็นพลาสติกเหนียวนะครับที่เราซื้อมาเนี่ย ที่ว่าเอามาลองดูอะ แต่ตัดหญ้าที่เริ่มขึ้นใหม่ที่เราตัดไปเนี่ยนะปัญหามันคือมันโตไวเหลือเกินยังไม่ถึงเดือนเลยครับใน ในสวนยางเนี่ยมันมันอันตรายกลางคืนเราก็ต้องตัดแล้วพอดีเลยวันนี้ฝนตกมันกรีดยางไม่ได้ก็ แฟนก็มาตัดหญ้า แล้วตัดหญ้านี่ ลองเราตัดดูแล้วว่าลองดูแล้วมันมันคมดีครับบาดหญ้ากินดี อันตรายเหรอเรื่องอันตรายมันจะมีน้อยกว่าจะน้อยกว่าที่เราใช้ใบมีดนะ ใบมีดจะอันตรายกว่า มันจะมีดอันตรายแบบไหนใบมีดจะอันตรายมากเลยเพราะในสวนยางเราเนี่ย มันจะมีทั้ง หินลูกรังแล้วก็ หินก้อนเล็กก้อนใหญ่มันมีปนอยู่มัน <coughs> มันไม่ใช่ ดิน ดินปนทรายที่นี่ดิน ปนลูกรังครับ มันอันตรายอย่างเงี้ยแหละ <coughs> คือเรา จะใช้ตัวเนี้ยใช้เอ็น หวายเนี่ยตัดจะดีดีมากเลย แล้วก็ไม่ต้องเร่งเครื่องมากเลยนะครับ ไปปื๊ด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 เลย แต่เราใช้ หวายพลาสติกอันเนี้ยเท่าเอาความยาวเท่า ความยาวที่เขาแถมมากับไอ้ ไอ้ตัว หัวตัดเนี่ย ตัวหวายเนี่ยแหละเขาแถมมายาวไม่เท่าไหร่ก็ตีแล้ว ประมาณบวกลบก็อยู่ประมาณสิบเซน แต่เราก็ซื้อเพิ่มมาอีกไอ้ตัวเอ็นพลาสติกเนี่ย ถ้าจะให้กว้างกว่านี้ก็ จะต้องเปลี่ยนใหม่ให้มันกว้างกว่านี่สักประมาณสักสิบห้าก็ยังดี มันจะดูแล้วตัดแล้วมันจะเปลืองเปลืองหญ้าหน่อย แล้วมันก็ไวด้วย มันจะได้เขาเรียกอะไร ไม่ไม่มีการยกธงอ่ะ ถ้าสภาพคนตัดหญ้าก็จะเรียก ตัดหญ้ายกธงอ่ะแบบ เว้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าใหญ่ๆมันมันจะเก็บได้หมดมันจะไม่ยกธง อันนี้ คือแค่ลองก่อนนะเนี่ยแต่มองดูแล้วติดใจกับไอ้เจ้า เส้นเอ็นเอ็นพลาสติกเนี่ยแหละ ตัดจะดีกว่า ใบมีดแน่เลยใบมีดบางที อันตรายตัด โดนหินโดนอะไรบางทีก็เด็นเข้าหน้าแข้งอย่างเงี้ย มันก็อันตรายอยู่ถ้าถ้าอย่างนี้มัน อันตรายนี่จะน้อย น้อยกว่าใบมีดเยอะ และอีกอย่างเราไม่ต้องไปมัวรับ รับใบมีด ไอตัวไอตัว ใบมีดเหล็กจานใบมีดเหล็กเนี่ยต้อง ต้องรับอยู่เรื่อยอย่างนี้ไม่ต้อง นอกจากนี้นอกจากมันจะเว้าจะแหว่งขาดไปนั่นแหละด้วนไปนั่นแหละ แต่เรายังไม่รู้ว่าที่เขาแถมมาเนี่ยว่ามันจะตัดได้นานไหม ถึงจะได้เปลี่ยน เดี๋ยวก็ต้องลองดู เพราะเป็นวันนี้เป็นวันแรก ถ้าติดใจก็ทุกคนถ้า จะลอง ซื้อมาตัดบ้างก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อมา สองร้อยห้าสิบ เขาเพิ่งมาส่ง เมื่อวานนี้ เลยวันนี้เอามาตัด เลยพอดีฝนมันตกด้วยกรีดยางไม่ได้ อย่าลืมนะครับใครก็กดช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับ พี่โชค channel ด้วยนะครับแล้วก็ยังไงก็ กดติดตามให้กับพี่โชคด้วยนะครับจะได้ ได้กำลังใจกันจะได้ มีคลิป <coughs> มาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูแบบไปครับกับชีวิตของชีวิตชาวนา ให้ชีวิต ชาวสวนยางพารา มาให้ท่านดูกัน แล้วก็ ไปไหนมาไหนออกไปไหน ก็จะจะมาให้ท่านดูกันอย่างน้อยก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกด ติดตามแล้วก็ กด กระดิ่งให้กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอ ลากับพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านเลยนะครับ <coughs> ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ อย่าลืมนะครับ ย้ำไปด้วยนะครับกดติดตามให้กับพี่โชคด้วยนะ ด้วยเด้อครับเพราะว่ายังไงก็ ช่วยให้คนพิการอย่างพี่โชค channel เนี่ย <coughs> มีคนติดตามเยอะๆด้วยครับ เพราะว่า พี่โชค channel เนี่ยก็ ทำงานเขาไม่ได้ครับ นอกจาก ก็อยู่กับสวนไป ที่ไหนที่ไหนก็ดูด้วยภรรยานะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ครับสวัสดีครับ